ายบ่รอ ถึงน้องรักอ้ายแต่น้องทำบ้า ขอบคุณนะครับ เขาบอกว่าสารคามน้ำไม่ต้องจริงหรือเปล่าฮะ แล้วเบิ่งยกตะน้ำตลอดเวลา ซะสิมากล้าว่าแต่น้ำบ่ต้อง น้ำบ่ต้องแหม อย่าฟ้าวไปงัวน้อยลูก อย่าฟ้าวไป เฮ้ย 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 ช่วงนี้แม่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์ เอา เดมาโหลด มื้อนี้ข่อยอาจจะสะลึมสะลือจักหน่อยแหน่ บ่ทันได้ส่วงจากร้องแพ ไปร้องแพนำบอยศิริชัย นำมันบอสโนดอีสานนครศรี นำมันใจเกินร้อยมา ก็เลยมาต่อทางนี้ล่ะพี่น้องเฮา คิดฮอดพี่น้องทางสารคามเด้ คนหลอยผัวมาอยู่ไสน้อ ย่านให้ยังเนาะภาษาผัวเนาะ ผู้หญิงยุคใหม่ หาเงินเอง ผัวไม่มีก็ได้หรือเปล่าวะ มันก็ต้องมีเนาะ บางเทื่อก็ได้ เพราะไว้ถ้าเสื่องเนาะ แม่นบ่เอ้ย แม่นบ่ ไม่มีผัวก็ไม่ได้เสื่องเด้อ จะไปงัดต่อไม้มันก็บ่คือเนาะ ผู้ลางคนก็เบิ่งข่อยร้องเพลงหัว <laughs> เอ้า คืออยากเบิ่งตลกนี่ล่ะ เขาขายหล่อเด้อ เขาบ่ได้ขายตลก มาลูกมา น้องงัวน้อยทั้งเต้าหกนัว เต้าหกนมเร็วๆ ไอ้เต้าโคกระบือของพ่อ ได้ยินบ่ลูกหลาน เออ มา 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 เอาจังซี่อาจารย์ อยากเบิ่งลีลาของไอ้เต้างัวนมทั้งหกคนเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ย ลีลาแบบฝรั่งเด้อ เอางัวฝรั่งเด้อ บ่งัวไทย เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวเต้น งัวตัวนี้คือกินหลายเถอะวะ สิเปลี่ยนแดนเซอร์โตเกียวนะเด้อ อย่าไปกินหลายเด้อ อาหารเชฟผู้เด้อ อย่ากินหลาย เออ เป็นแต่บีบนมมาได้หลาย เก็บร้อนแต่ตัวนี้ก็ได้ เอาไป เยอะไปมา เตรียมตัวเด้อ งัวฝรั่ง อาจารย์นักดนตรี เดี๋ยว จับคอน้ำมันนี่ ฮึบ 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 เร็วขึ้น เร็วขึ้น นม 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 เฮ้ย การที่เราจะสมงัวนี่ สมแต่ตัวแม่ไม่ได้ ตัวผู้ก็ต้องสมนำแน่ ตัวผู้อยู่ไสลูก งัวตัวผู้อยู่ทางไหน ออกมา ออกมา มอ มอ เออ นี่ละ ตัวผู้ขึ้นทางเทิงลูก ขึ้นทางเทิง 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 มาอาจารย์ลีลางัวตัวผู้ ไป One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. ส่ำนี้ละ ได้เดาหลายๆ เพิ่นสิบ่จ้างอีกปีหน้าหั่นนะ อย่ามาหาคาดหวังว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์สิร้องเพลงม่วนเด้อ เพราะว่าข่อยขายเว้า ข่อยขายตลก คันขายเพลงม่วนกับผู้ละไปฟังซุมน้องซี่กอกซี่แก้มน้องยูรี แม่นบ่ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ ข่อยบ่มีสติไปได้มื้อนี้ปานใด 50 เปอร์เซ็นต์ได้มื้อนี้เด้อ คันผิดพลาดประการใดก็อย่าถืออย่าสาเอา FC โตเกียวมิวสิก สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิกนี่ดีนะ เวลาเกิดดราม่าอะไรปกป้องด่ากันสุดฤทธิ์ ใครจะมาด่าโตเกียวนี่มึงอย่ามาใกล้นะ พอตอนนี้เงียบปุ๊บแม่งด่ากันเอง งงมาก <laughs> เอ้า ต่อไปแล้วอาจารย์ดนตรีเฮาจวดอย่างเดียว อยากฮู้ว่าทางสารคามมักม่วนคือจั่งเพิ่นว่าบ่ เขาว่าสารคามนี่เมืองหมอลำ สวยมาก งำแดนเซอร์โตเกียวมาก ตัวนี้ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกาง ผ้าม่านกาง ผ้าม่านกาง สาวหมอยลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวก็เชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเวที